สวัสดีครับ ทราบกันดีแล้วว่าการศึกษามีความสำคัญในการดำเนินชีวิต และพัฒนาประเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ในฐานะเป็นหน่วยงานที่มีบทบาท ในการจัดการศึกษาส่งเสริมสนับสนุน ให้ประชากรในวัยเรียนทุกคนทุกกลุ่ม ได้รับการจัดการศึกษาตามศักยภาพอย่างทั่วถึง มีความเสมอภาคและมีคุณภาพ
บทบาทเหล่านี้ครอบคลุมโรงเรียนในพื้นที่ 4 อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ คือ อำเภอหนองไผ่ อำเภอบึงสามพัน อำเภอวิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพ ดูแลโรงเรียนในสังกัดรัฐบาล 199 โรงเรียน เอกชน 30 โรงเรียน นักเรียนทั้งหมด 47,839 คน ในปีงบประมาณ 2554 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ได้รับจัดสรรงบประมาณดังนี้
โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการศึกษาทุกภาคส่วน เพื่อให้การจัดการศึกษาบรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนปฏิบัติการ เราจึงสามารถสรุปผลการพัฒนาการศึกษาตามกลยุทธ์ทั้ง 5 กลยุทธ์ได้ดังนี้
กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับตามหลักสูตร และส่งเสริมความสามารถด้านเทคโนโลยีเพื่อเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ ผลการดำเนินงานในภาพรวมได้ค่าเฉลี่ย 1.67
กลยุทธ์ที่ 2 ปลูกฝังคุณธรรมความสำนึกในความเป็นชาติไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงานในภาพรวม ค่าเฉลี่ย 3.00
กลยุทธ์ที่ 3 ขยายโอกาสทางการศึกษาให้ทั่วถึงครอบคลุม ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ผลการดำเนินงานในภาพรวมได้ค่าเฉลี่ย 2.40 กลยุทธ์ที่ 4 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งระบบให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ มีความพึงพอใจเฉลี่ยร้อยละ 71.47 กลยุทธ์ที่ 5 พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา ตามแนวการกระจายอำนาจทางการศึกษา หลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน และความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ผลการดำเนินงานในภาพรวมได้ค่าเฉลี่ย 2.63
จากกลยุทธ์ทั้ง 5 กลยุทธ์ ในปีงบประมาณ 2554 นำมาสู่ผลงานที่ภาคภูมิใจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ดังนี้
ด้านสำนักงานได้รับรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาส่งเสริมศีลธรรมดีเด่นประจำปี 2554
ด้านนักเรียน โรงเรียนบ้านราหุนได้รับรางวัลชนะเลิศดนตรีไทยประเภทวงปี่พาทย์ไม้แข็งคู่ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 61 โรงเรียนบ้านนาไร่เดียวได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กีฬาเทเบิลเทนนิส สพฐเกม ครั้งที่ 1
ครูและผู้บริหาร ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี 2554 โดยครุสภาได้แก่ นางพัสพร พุ่มวันแสง โรงเรียนบ้านโป่งบุญเจริญ นายวิชัยศรีไพร โรงเรียนบ้านหนองบัว นายสำเนาหมื่นชนะ โรงเรียนบ้านคลองกรวด ผลงานดีเด่นเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ในปีงบประมาณ 2554 สำหรับการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติประจำปีงบประมาณ 2555 เส้นทางความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 มีวิสัยทัศน์เป็นองค์กรในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ และมีการบริหารจัดการศึกษาที่เน้นหลักการสำคัญดังนี้ 1. มุ่งสนับสนุนการทำงานลงสู่ระดับห้องเรียนและสถานศึกษาให้มากที่สุด 2. มุ่งพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยใช้ข้อมูลผลการประเมินคุณภาพ 3. ดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับนโยบายและเป้าหมายที่กำหนด 4. มุ่งเน้นการติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน 5. บูรณาการการจัดการศึกษาและการใช้ทรัพยากรร่วมกัน จากหลักการสำคัญดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2555 โดยได้รับจัดสรรงบประมาณดังนี้ งบประมาณ 7,825,000 บาท แบ่งเป็น งบพัฒนางานประจำ 2,660,000 บาท และงบเพิ่มประสิทธิภาพตามกลยุทธ์ 5,165,000 บาท การดำเนินการตามกลยุทธ์ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ได้ดำเนินการภายใต้ปณิธาน 7 ประการ โดยนายสมศักดิ์ศรีรักษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ส่งเสริมครูดี สร้างเสริมให้มีจิตมุ่งบริการ บริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เป็นราชการยุคใหม่ รักษาวัฒนธรรมไทย ใส่ใจความเป็นสากล พัฒนาคนสู่อาชีพอิสระ พวกเรามีปณิธานที่แน่วแน่ที่จะปฏิบัติงานให้สำเร็จตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ตามเจตนารมณ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการและนโยบายของรัฐบาล
สี่อำเภอรวมใจกันสานต่อ ขึ้นสพปเพชรบูรณ์เขต3รวมเอกชน